สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับพี่น้อง คลิปนี้เราพามาดูรถหล่อครับ โอ้มีแต่รถหล่อๆเลยครับคันนี้ ทีมงานนี่ไหม อยู่กับเจ้า โกบิโก้ครับ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานนี้มีแต่รถหล่อครับ โอ้ คันแรกก็จะเป็นสีเขียวครับพี่น้อง แรกก็จะเป็นเมกาครับ สวยครับพี่น้อง ทีมงานนี้ พอดีผมมา อ่า มาดูงานอยู่ที่ ทีมงานเชียร์นมขุดนะครับก็มาเจอทีมงาน อ่า ทีมงาน คนรู้จักนะพี่น้อง ก็ โอ้ อยู่กับคันใหญ่ๆเลยครับ เอส เค สองร้อย รุ่นสิบ เออปัดปัด โอ้สวย โอ้รถหล่อครับ โอ้ สีม่วงก็มาเลยไหม สีม่วงก็สวย คันนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นสิงห์ไฮเทคนะพี่น้อง โอ้สวยสวย โอ้มีรถโลเลยครับ ทีมงานนี่ไหม ลอกหน้าดินครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานรถรอ ก็ดูแล้วน่าจะเทไปกับ โลสองโลนะครับ สวย เออ น่าจะวิ่งอยู่ สี่คันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอค่อยค่อยดูครับว่า ทีมงานนี้จะวิ่งกี่คันนะครับ นะ นานๆทีก็จะได้เห็น ทีมงานรถรอ กับเจ้า บอบบิโก้รุ่นสิบนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นทีมงาน อินทิรา นะครับ ทีมงานอินทิรา โอ้ ครับก็ฝีมือดีครับพี่น้อง อ๋อ สวนทางกันแล้วครับ <coughs> นี่ เมกาครับพี่น้อง โอ้ทีมงานนี้ใช้แต่ ฮีโน่เลยครับ สายฮีโน่เลยครับพี่น้อง โอ้อันนี้ก็รอครับ สวย เราก็รับชมเรื่อยๆนะครับ นานๆทีเราจะเจอรถรอนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาดูทีมงาน ว่าใส่กี่ตักนะครับพี่น้อง แต่ละที่ก็จะใส่ ดิน ไม่เหมือนกันนะครับบางเจ้าก็ สี่ตักห้าตักนะครับ โอ้ ทีมงานพออินทิรา โอ้ นายอายุประมาณห้าตักนะครับ โอ้ อ่ะมาอีกแล้วครับหนึ่งคัน รถรอครับพี่น้อง โอ้ คันนี้ก็จะเขียว ผมไม่มีแคปอ่าไม่มีตอนเดียวเลยครับมีแต่แคปเลยครับทีมงานนี้ ใช้แต่ ตระกูลHINOเลยครับพี่น้องโอ้ รอจริงครับทีมงานนี้พี่น้อง โอ้ มีแต่วัยรุ่นขับนะครับพี่น้อง คนขับแมคโครก็วัยรุ่นเลยครับ คนขับหกล้อเมื่อกี้ก็ วัยรุ่นเหมือนกันนะครับพี่น้องเมื่อกี้ สุดจัดจริงครับทีมงานนี้พี่น้อง โอ้ มีทุกสีเลยครับทีมงานนี้พี่น้อง เออ นานๆทีจะเจอทีมงาน รถเราครับ ใช้แต่ตระกูลHINOนะครับ ส่วนรถขุดก็จะเป็นโกบิโก้รุ่นสิบนะครับ เอส เค สองร้อยนะครับ เอ้ ผมว่าผมเคย ถ่ายทีมงานนี่แล้วนะ นะพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ อู้ สีม่วงมาแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกับ อันสีม่วงครับ ครับตักที่สอง โอ้ สามตัก ตักที่สี่ โอ้สี่ตักครับพี่น้อง อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับสวัสดีครับ